หลิวเออร์เลอร์
อ้าวครับพี่ทำไมไม่นั่งอ่ะผมไม่เข้าใจคุณ
ผมมาหาคุณตั้งแต่เช้าแล้วนะ
คุณทำไมไม่นั่งที่นั่งเยอะแยะคุณทำไมไม่นั่งอ่ะ
คุณทำอะไรอยู่เนี่ยคุณทำอะไรอยู่เนี่ยฮะหลิวเออร์เลอร์ คุณคุณถะอะไรนะ
ถะไม้ไง
ทำไมทำไม
ถะไม้ อ้าว ผมจะทำ ลูกซอง
อันนี้โต๊ะทำงานของคุณอีกแล้วนะเนี่ย อันนี้ที่ประดิษฐ์อะไรก็ตรงนี้ตลอดเลยนะ
ใช่ใช่ผมจะทำลูกซองครับ
ลูกซอง
ลูกซองคุณไม่เข้าใจหรอก สายสายดักวันนี้
ครับ
ครับ
มีอะไรบ้างครับ
วันนี้ก็เอาไม้มาถะอย่างเงี้ยครับ
อ๋อถะให้มันเป็น
ใช่ครับ
ทรงปืนเนาะ
นี่ครับลูกซอง
อ๋อใช้อย่างนั้นนะครับ
ครับ
แล้วตัวนั้นคือกระสุนเหรอครับ
ใช่ครับ
อ๋อครับ
นี่กระสุนลูกซองครับแกะเลยครับ
ครับ จะจะยิงตอนไหน
ยิงตอนเดี๋ยวนี่แหละครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวนี้นะครับ
เดี๋ยวตอนนี้ผมถะเสร็จหมดแล้วเนี่ย
เรามันมืดอีกหน่อยไหม
ใช่ใช่ลองลอง
จะได้เห็นชัดๆเนาะเห็นไฟชัดๆเนาะ
ใช่เป็น ผมจะไปต่อสู้กับพี่น้องครับ
ครับผม
เพราะว่าตอนนี้กำลังมีปัญหาอยู่ ผมจะต้องไปร่วมกับเขา
อ๋อ อ๋อครับครับครับโอเคครับเดี๋ยวก็มาติดตามผลงานนะครับการทำอะไรนะ
ครับ ลูกซอง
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 ลูกซองสั้นหรือลูกซองยาวหรือขนาดกลาง
ถ้าอย่างเงี้ยยาว
ครับอ๋อครับ
แต่ตอนนี้ก็ลูกซองขนาดกลาง
ครับโอเคครับ
ตอนนี้ ลูกซองสั้น
ครับครับ
นะ
เดี๋ยวเดี๋ยวมาติดตามผลงานของพี่หลิวเออร์เลอร์กันนะครับ ครับผม
เดี๋ยวเจอกันครับ
ครับครับ พี่หลิวเออร์เลอร์
อะไรครับ
ขั้นต่อไปทำยังไงครับนั่น
นี่ไง
หลังจากที่ถะไอ้นั่นแล้วอ่ะ
เราประกอบครับ
ถะไม้ถะเอาเหล็กนะเหล็กนะคุณออกเองเหรอ
อ๋อใช่ครับใช่ครับนี่ครับเราเอาเอาบ้องเหล็กมาต่อกับบ้องเหล็ก
อ๋อ ครับ
บ้องกับบ้องต่อกัน
โต๊ะนี้นี่เป็นโต๊ะนักประดิษฐ์นะเนี่ยประดิษฐ์มาหลายอย่างแล้วนะเนี่ย
แล้ว ใช่ใช่ แล้วแล้วปิดตูด้วยนะไม่งั้นมัน
ทำไมครับต้องปิดตูด
ต้องอ๋อเดี๋ยวมันก็จะสดตาดครับ
ครับอ๋อสด
สดตาด
สดตัด
ครับผม
แล้วอันนี้คือลูกปืน
ลูกซองครับ
ลูกปืนลูกซองเหรอครับ
ใช่ครับปืนลูกซองคุณไม่รู้จักหรอกวงการ
เอ๊ะแล้วมันทำไมมีตรงนี้ด้วยครับ
วงการนี้มันเป็นอย่างนี้แหละครับคุณไม่เข้าใจหรอก
มีมีไอเหมือนชนวนนะครับมันมันใช่เหรอครับนี่มันใช่เหรอครับนี่
ใช่ครับปืนลูกซอง
โอ
ลูกซองโอ้โหคุณไม่เข้าใจหรอกวิถีอืมวิถีนี้อยู่
้ พันเสร็จหรือยังพันเสร็จหรือยังอย่าพูดอย่าพูดเยอะอืม
เดี๋ยว ครับนี่ไงนี่ไง
โอ้พี่หลิววันนี้เล่นอาวุธหนักเลยนะเล่นปืนลูกซองเลยนะเนี่ย
มาโหไทยประดิษฐ์ครับโอ้โห
จะจะไปช่วยจะไปช่วย
พี่น้องครับ
พี่น้องนะครับ
ครับผมตอนนี้กำลังเดือดร้อนกับฝั่งโน้น
ครับ โอเคครับ ก็ตอนนี้พี่หลิวเออร์เลอร์นะครับ ก็กำลังมัดไอ้ ไอ้ไม้นะครับ ปืนปืนไม้นะครับ กับปืนเหล็กของแกนะครับ ประกอบกันครับ เหมือนเหมือน
ตรงนี้เขาเรียกว่าพันท้ายครับ
อ๋อพานท้ายนะครับ
คุณอยู่ยากในวงการนี้คุณอยู่ยากมากเลย
เหมือนไอ้ปืนสองอันมาประกบกันนะครับ
มันไม่ใช่ครับมันอย่างนี้ครับ
โอ้ยมันโอ้ โอ้ โอ้ ขอขอขอดูท่าหน่อยครับ ขอดูท่าหน่อย โอเคครับ อือหือ
กันสะบัดครับกันสะบัด
ปืนลูกซอง ปืนลูกซอง โอเคครับ เรียบร้อยแล้วใช่ไหม
นี่ครับรูปร่างเป็นอย่างนี้ครับ
รูปร่างมันเป็นอย่างนี้เนาะ อ่า ครับครับ
นี่ฮะ
โอ้โหหรูหราหมาเห่ามากครับ
มันมันต้องหมาเห่าด้วยเหรอ
ครับ ขอเสียงหน่อยครับ ขอเสียงหมาเห่าหน่อยครับ โอ้โหครับ โอเค
อ่ะคุณจะคุณถ่ายภาพนิ่งให้ผมหน่อยครับ
หลิวเออร์เลอร์
ครับ
ที่นี่มันที่ไหน
ในป่าครับ
ที่นี่ที่ไหน
ป่าใหญ่
ใช่ที่รักหรือเปล่า
ใช่ครับ
อ๋อใช่
อันนั้น
อ๋อครับครับ
อ๋อแคปชั่น แคปชั่นสายโหดโปรดเอาไปใช้
คือตอนนี้หลิวเออร์เลอร์จะสาธิตการยิงปืนลูกซอง ของเขานะครับ ที่ทำเมื่อกี้ครับ
ใช่ครับ ผมจะ
เรามาดูกันนะครับ ว่ามันจะใช้ได้หรือเปล่าครับ
ผมจะไปช่วยพี่น้องครับ
อ๋อ จะเอาตัวนี้ไปช่วยพี่น้องนะครับ
ครับ เอาละครับ กระสุน
กระสุนนะครับ
ลูกซองครับ
ยัดเข้าไป
บรรจุกระสุนครับ
ยัดเข้าไปตรงนั้นนะครับ
ครับผม
อือหือ
บรรจุกระสุน
โอเค หันไปทางนี้ครับ หันไปทางไหน
ทางนู้นครับเดี๋ยวคุณต้อง
หันไปทางโอเค
ดูครับ
เอาครับ อุ้ยโอ้ย
สวยงามครับ
โอเคครับ
พุครับ เป็นปืนยิงพุครับ มันคือพุของเรานั่นเองครับ
โอเคครับ
สุดยอดครับ
เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม ต่อไปนะครับหลิวเออร์เลอร์จะยิงอีกนัดหนึ่งนะครับปืนลูกซองของแกครับ เอาครับ
สวยๆนะครับ สวยๆแล้วครับนี่อยู่บนฟ้าเลย
โอ้ยแตกกระจายครับ ปืนลูกซอง
ยอดครับ ปืนยิงพุของเรา
ปืนลูกซอง โอเคครับ
เราจะช่วยพี่น้องเราครับ
อ๋อฝั่งนู้นนะครับ
ครับ
ชอบคลิปของเราทำยังไง
กดไลค์กดแชร์ครับกด subscribe ครับ
ครับผม
วันนี้เราก็ประดิษฐ์ขึ้นมาเพื่อความบันเทิงครับ เด็กๆน้องๆหนูๆต้องมีผู้ปกครองนะครับอย่าไปทำตามครับพวกลุงแก่แล้ว ครับทำได้
โอเคครับ ขอบคุณมากครับ ทุกคน